คุณอาไม้เลขเกียร์เพิ่น 1 2 3ว่างถอยพะนะว่า 1 2ว่างถอย ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่โกลเด้นโบครับ9แรงครึ่งพร้อมกับ โครงลิงลมมือสองนะครับ ลองเกียร์ให้คุณพ่อนะครับผม ทางชื่นชมนะครับ เอาไปเฮ็ดให้พะนะครับ ได้เครื่องใหม่ไปเลยนะครับ โครงก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มือสอง เซตนี้อยู่ที่ 31,000 บาทครับผม ได้เป็นเครื่อง9แรงครึ่งนะครับ ของใหม่ กับหางลิงลมนะครับ รอๆเลยครับผม สนใจมาดูได้นะครับ ที่ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม